อ่ะสวัสดีครับ เอ็มจากช่อง maditth นะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่อง Game of the Year ของผมนะครับ Game of the Year ในปี 2024 นะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องเริ่มจากว่าปี 2024 เนี่ยผมเล่นเกมอะไรไปบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็มีเกมโปเกมอนไวโอเลตนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ เอาโลโก้ออกก่อน โอเค ถัดมานะครับก็เป็น Monster Hunter Story 2 Wing of Ruin นะครับ แล้วก็มี Dragon Quest Monster The Dark Prince นะครับ มี Like a Dragon Infinite Wealth มี Granblue Fantasy Relink นะครับ แล้วก็มี Palworld ด้วย แล้วก็ Sandland ครับผม Unicorn Overlord Dragon Ball Super Card Game นะครับ Final Fantasy 7 Rebirth Helldivers ภาคแรกนะครับ V Rising Final Fantasy 16 อันนี้ก็เป็นตัว DLC นะครับที่ผมเล่นในปีนี้ แล้วก็มี Diablo Vessel of Hatred นะครับที่เป็น Expansion มี Valheim นะครับ Stellar Blade นะครับผม Ania Spy Ania Operation Memory Sakuna of Rice and Ruin นะครับ Black Myth Wukong Gundam Breaker 4 Fitness Boxing Hatsune Miku นะครับ Quidditch Champion Shin Megami Tensei 5 Vengeance นะครับ Sword Art Online Fracture Daydream Animal Crossing Pocket Camp Infinity Nikki Girl Frontline 2 Exilium Spirit of the Island Path of Exile 2 Pharmagia Maid of the Dead Bunny Garden Duel Princess Warhammer 40K Space Marine ต้องบอกว่า Space Marine 2 Dragon Ball Sparking Zero Yarimono แล้วก็จริงๆแล้วจะมีเกมหนึ่งก็คือ Self Defense Dojo นะครับ ที่ตอนนี้ผมไม่ได้เก็บรูปไว้ ทีนี้เนี่ย เรามาคุยกันก่อนว่าเกมไหนที่มันเข้าข่ายที่ผมจะนับเป็น Game of the Year ได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับโปเกมอนไวโอเลตเนี่ย คิดว่าไม่ได้ ถึงผมจะเล่น DLC ก็ตาม แต่จริงๆแล้วตัวเกมมันไม่ใช่เกมปี 2024 ผมขอทวนอีกทีหนึ่งโปเกมอนไวโอเลตเป็น game ในปี 2022 นะครับ ถ้างั้นเกมนี้ผมไม่นับนะ 1 นะครับ ไม่นับนะ 2 นะครับ Monster Hunter Story 2 ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดก็ไม่ใช่เกมปี 2024 เนาะไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่แน่นอนนะครับ เป็นเกมในปี 2021 นะครับ เพราะฉะนั้นไม่นับนะครับ ส่วนถัดมา Dragon Quest Monster The Dark Prince นะครับ อันนี้เป็นเกมในปี 2023 นะครับ อยู่ช่วงปลายปี จริงๆแล้วมันนับได้นะครับ แต่ว่ามันดันไม่ได้ด้วยอีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผม mark ไว้ก่อนนะครับ อันนี้ต้องบอกว่านอกปี 2024 โทษที โทษที อันนี้อยู่นอกปี 2024 นะครับ ผมคงไม่นับ แล้วก็ของ Monster Hunter Story 2 ก็อยู่นอกปี 2024 นะครับ ส่วน Monster Hunter เอ้ย ส่วน Dragon Quest Monster Dark Prince เนี่ย มันนอกปี 2024 ก็จริง แต่มันเป็นปลายปี 2023 จริง ๆ มันพอนับได้นะครับ แต่ปัญหาคือผมเล่นไม่จบนะครับผม เกมที่เล่นไม่จบ ผมไม่อยากเอามาคิด Game of the Year นะครับ เพราะว่ามันก็ไม่แฟร์นะครับ กับเกมอื่นที่ผมเล่นจนจบนะ ไม่นับนะครับผม ถัดมา Like a Dragon Infinite Wealth อันนี้เล่นจบนะครับ ยังอยู่ในเกณฑ์นะGranblue Fantasy Relink อันเนี้ยผมยังก้ำกึ่งอยู่นะครับ สาเหตุหนึ่งก็เพราะว่าจริงๆ ถามว่าเล่นจบไหม มันก็จบแต่ว่ายังไม่ถึง End Game Content นะ แต่ก็เล่นไปเยอะพอสมควร ผมนับแล้วกันนะครับ อยู่นะครับ อยู่ ถัดมา Palworld Palworld เนี่ย เป็นเกม Early Access อยู่นะครับ ไม่นับนะ เพราะว่าถ้าถือเราเอาเกม Early Access มานับ เดี๋ยวก็มันก็ไม่ยุติธรรมอีกนะครับผม Early Access พิมพ์ถูกป่าวะ ใช่ใช่ใช่ถูกแล้ว มันเป็น Early Access นะครับ ผมขอไม่นับนะ ถัดมา Sand Land Sand Land นี่ไม่น่าผิดพลาดครับ น่าจะเกมในปีนี้ชัวร์ๆนะครับผม ใช่ เป็นเกมในปีนี้นะครับ แล้วก็ Unicorn Overlord นะครับ ก็แน่นอนนะครับ หมายถึงว่าเกมในปี 2024 นะ Dragon Ball Super Card Game อันนี้ไม่ค่อยอยากนับเท่าไหร่นะครับ สาเหตุเพราะว่ามันเป็นเกม Live Service นะครับผม ถ้าเราเอาไปหมายถึงว่าแบบ ถ้าเราเอาไปคิดรวมกับเกมที่มันแบบว่าเป็นเกมแบบเล่นจบ แบบเป็นเกมเนื้อเรื่องเล่นจบทีเดียวอะไรเงี้ย มันไม่ค่อยแฟร์นะครับ ขอตัดนะครับ ถัดมา Final Fantasy 7 Rebirth อันนี้ก็เล่นจบเนาะ Helldiver ภาคแรกไม่ใช่ หมายถึงว่าไม่ใช่ปี 2024 แน่นอนนะครับ ไม่ใช่แน่นอน ไม่ใช่ปี 2024 นะครับ ตัดนะ V Rising นะครับ เกมนี้มันออก Early Access พอดีนะครับ ในปี 2024 นะครับ เพราะฉะนั้นต้องนับนะ Final 16 จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ มันเป็นแค่ DLC นะครับ อันนี้ผมขอไม่นับนะผมเป็น DLC นะ เป็นแค่ DLC นะครับผม ถัดมาเหมือนกันเลยนะครับ อันนี้เป็น expansion นะครับ ผมก็ไม่อยากนับเหมือนกัน เป็น DLC ก็ได้อะบอกว่าเป็น DLC นะครับ Valheim อันนี้ก็ยัง Early Access อยู่นะครับผม อาการเหมือน Palworld นะครับสำหรับ Valheim Stellar Blade อันนี้เล่นจบเรียบร้อยทุกฉากจบนะครับผม Spy Arnia นี่ก็เรียบร้อยนะครับ ซาคุนะคิดว่าเป็นเกมเก่านะครับผม ถึงมันจะมีแอนิเมะในปีนี้ก็ตาม แต่มันเป็นเกมปี 2020 นะครับ เกมเก่านะ เกมเก่า ไม่ใช่นะครับ Black Myth Wukong ปีนี้แน่นอนนะครับ Gundam Breaker 4 ปีนี้เหมือนกัน ฮัตสึเนะมิกุเรียกว่าเล่นไม่จบน่าจะได้นะครับ ถามว่ามันมีจบไหม ผมคิดว่ามีนะ แต่เอางี้ผมเล่นไม่จบแน่นอนอะเล่นน้อยมากนะครับ ไม่อยากนับเลย Quidditch Champion อันนี้เป็นเกม Live Service นะครับผม ขอไม่นับนะครับ ชินเมกามิเทนเซ5 Vengeance เล่นไม่จบนะครับผม เล่นไม่จบ 1 และ 2 ก็คือเป็น expansion ด้วย หมายถึงว่าเป็น DLC ประมาณนี้นะครับ Sword Art Online Fracture Daydream อันนี้ก้ำกึ่งเหมือน Granblue ครับ ก็คือเล่นจบแต่ว่า End Game Content เล่นไม่สุดนับละกัน ส่วน Animal Crossing Pocket Camp อันนี้เดิมมันเคยเป็นเกม Live Service แล้วมาทำเวอร์ชั่นไม่เสียเงินนะครับ ซึ่งไม่ค่อยอยากนับเท่าไหร่นะครับ นับเป็น Live Service ก็ได้หรือเกมนอกปีก็ได้นะครับ มันดูไม่แฟร์กับเกมอื่นๆนะครับ ถ้าจะนับ Infinity Nikki อันนี้ก็ feel เดียวกับพวกGenshin Impact อะไรอย่างนี้นะ ผมนับว่าเป็นเกม Live Service ละกัน เพราะมันเป็นเกมกาชาจ่ายเงินเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ Girl Frontline ก็นับเป็น Live Service เหมือนกันนะผม Spirit Island ถ้าผมจำไม่ผิดเป็นเกมปี 2022 นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้เล่นไม่จบด้วยนะครับผม ขอ confirm เรื่องปีก่อนนะครับ ใช่เป็นปี 2022 นะครับ Path of Exile 2 อันนี้ก็เป็นเกม Early Access เนาะบางทีเวลาผมบ่นว่าไม่สนุกเพื่อนเพื่อนยังบอกเลยว่ามัน Early Access อยู่ต้องรอตัวเต็มนะครับ เพราะนั้นไม่นับดีกว่า เดี๋ยวไม่แฟร์นะครับผม Pharmagia อันนี้ เล่นไม่จบนะครับ เพราะว่าเพิ่งเริ่มเล่นเอง ต้องเอาไว้นับปีหน้านะผมว่า เพราะมันเกมออกมาช่วงท้ายๆปีเหมือนกันนะครับ Maid of the Dead ถ้าผมจำไม่ผิดมันเกมปีนี้เนี่ยแหละ Maid of the Dead ก็เล่น ถึงจุดที่ผมโอเคแล้วนะ ใช่ Maid of the Dead เป็นของปีนี้นะครับ เช่นเดียวกับ Bunny Garden นะครับ ส่วน Duel Princess เนี่ยไม่น่าใช่ ปีเก่าแน่นอนนะครับ เพราะมันเป็นเกมหายากที่ผมก็ไปหามา ใช่แล้วครับ มันเป็นเกมปี 2022 นะครับผม Duel Princess นะครับ ไม่นับนะ Warhammer 40K Space Marine น่าเสียดายครับ ผมเล่นยังไม่จบนะครับผม ส่วน Dragon Ball Sparking Zero อันนี้ผมคิดว่านับได้นะ เราเล่นจบครบ 8 ตัวละครและ ผมแค่ไม่ได้เก็บเนื้อเรื่อง What If นะครับ แต่ผมคิดว่านับได้ ส่วนยาริโมโนะอันนี้น่าเศร้าหน่อย ผมเล่นยังไม่จบนะครับผม ถึงมันจะเป็นเกมปีนี้ก็ตามนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยว เรามาไล่ตัดเกมที่ไม่เข้าเกณฑ์ออกก่อนนะครับผม ก็คือพวก Early Access ไม่ใช่ปีนี้เล่นไม่จบ Live Service อะไรพวกนี้นะครับ ตัดไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวดูว่านอมินีหรือเกมที่น่าจะเข้าชิงกับเรานะครับ เหลือกี่เกม งั้น น่าจะตัดหมดแล้วนะครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลย เกมแรกนะครับที่หลงต้องเรียกว่าเหลือรอดมานะครับ ก็มี Like a Dragon Infinite Wealth นะครับผม Granblue Fantasy Relink นะครับ Sand Land Unicorn Overlord Final Fantasy 7 Rebirth V Rising นะครับ Stellar Blade Spy Arnia Black Myth Wukong Gundam Breaker 4 Sword Art Online Fracture Daydream Maid of the Dead Bunny Garden Dragon Ball Sparking Zero นะครับ เหลือประมาณกี่เกมเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 เกมนะครับผม เหลืออยู่ 14 เกม ทีนี้เดี๋ยวเรามาแยกประเภทเครื่องกันก่อนนะครับ เพื่อที่ เราจะได้โฟกัสเป็นเครื่องไปนะครับ ก็คือผมอาจจะใช้วิธีประเมินง่ายๆ เช่น ในเกมเครื่องเดียวกันเนี่ย ผมสนุกกับเกมไหนมากสุดอะไรเงี้ย มันก็จะช่วยวิเคราะห์ได้แล้วว่า เกมไหนคือ Game of the Year ของผมประมาณนี้นะครับอ่ะ Like a Dragon Infinite Wealth กับ Granblue Fantasy Relink เล่นใน Play 5 ครับผม Sand Land เองก็เช่นกัน นะครับ Unicorn Overlord อันนี้ผมเล่นใน Nintendo Switch นะครับผม จริงๆมันก็ลง Play 5 นะ แต่ว่าผมเลือกไปเล่นใน Switch นะครับ ขอไปใช้เกณฑ์เดียวกับ Switch ก่อน นะครับ Final Fantasy 7 Rebirth นะครับ เป็น Play 5 นะครับV Rising นะครับ อันนี้ผมไปเล่นใน Steam นะครับผม เรามาแยกแพลตฟอร์มกันก่อนนะครับ ถัดไป Stellar Blade นะครับ Play 5 เหมือนกัน Spy Arnia Operation Memory อันนี้เล่นใน Nintendo Switch นะครับผม Black Myth Wukong นะครับ เป็น Play 5 นะ Black Myth Wukong Gundam Breaker อันนี้เล่นใน Steam นะครับ Sword Art Online Fracture Daydream อันนี้เป็น Play 5 Maid of the Dead นะครับผม Nintendo Switch นะครับ พร้อมกับตัว Bunny Garden ก็เช่นกันนะครับ Dragon Ball Sparking Zero นะครับ เล่นใน Play 5 นะครับมาทีนี้เรามาจัดหมวดหมู่กันหน่อยนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับก็จะเหลือเกมที่เล่นใน Play 5 นะครับ เหลืออยู่Like a Dragon Infinite Wealth Granblue Fantasy Relink Sand Land Final Fantasy 7 Rebirth นี้ 4 เกมละ Stellar Blade 5 เกม Black Myth Wukong 6 เกม Sword Art Online Fracture Daydream 7 เกม Dragon Ball Sparking Zero ประมาณ 8 เกมนะครับ ประมาณ 8 เกม 1 2 3 4 5 6 7 8 เกมนะครับผมGundam Breaker 4 V Rising เล่นใน Steam นะครับ แล้วก็Unicorn Overlord Spy Arnia Operation Memory Maid of Death Bunny Garden เล่นใน Nintendo Switch นะครับ ทีนี้นะครับ เริ่มจาก Nintendo Switch นะครับ ตัด choice ก่อนเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ง่ายเลยอันนี้ Spy Arnia ถึงผมจะสนุกกับมันก็จริงนะครับ แต่ เกมมันก็ยังมีปัญหาอยู่เยอะพอสมควรนะครับ เทียบกับเกมของค่าย Qriate หรือ Vanillaware แล้วสู้ไม่ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นอันนี้ ไม่ติดอันดับแน่นอนนะครับ ไม่ติดอันดับแน่นอน นะครับ ถ้าให้ผมให้อันดับตอนนี้นะครับ ใน 4 เกมมันอยู่อันดับ 4 เลยนะครับ ที่ 4 เลย นะครับ ไม่ติดแน่ๆนะครับ ถัดมานะครับ เรามาดูเกมของค่าย Qriate ด้วยกันดีกว่า อย่าง Maid of the Dead กับ Bunny Garden ครับ และแน่นอน ผมชอบ Bunny Garden มากกว่านะครับ คำถามคือ Bunny Garden กับ Unicorn Overlord ชอบเกมไหนมากกว่ากัน ต้องยอมรับตามตรงนะครับว่าเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างยากมากๆสำหรับผมนะ เพราะว่าชอบทั้งคู่นะครับ และ game มาในช่วงไล่เลี่ยกันด้วยนะครับ Unicorn Overlord มาช่วงเดือนมีนา Bunny Garden มาเดือนเมษานะครับ แต่ game ที่ผมเล่นเนี่ย เรียกว่ายังไงดีนะ แม้กระทั่งนับตอนที่เราเล่นเนี่ย ผมก็คิดว่าจำนวนตอนก็ไล่เลี่ยกันด้วยนะเพื่อนๆ เราลองมาดูเล่นๆกันไหมว่า ผมเล่นไปประมาณกี่ตอนนะครับ อันนี้ผมอาจจะไม่ได้ลงข้อมูลให้เพื่อนๆดู แต่ผม แค่ลองดูจาก playlist ของช่องก็ได้นะครับ ว่าผมทำ Unicorn Overlord ไปกี่ตอนนะครับ เนี่ยถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับ Unicorn Overlord ผมเล่นไป 24 ตอนเลยนะครับผม 24 ตอนตอนหนึ่งผมเล่นประมาณ 3-5 ชั่วโมงเลยนะ เล่นไปเกือบๆ100 ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ ส่วน Bunny Garden นะครับ อันนี้พอๆกันนะครับ ก็คือBunny Garden เนี่ย ตอนหนึ่งประมาณของตัวละครตัวหนึ่งมันประมาณ 10 กว่าตอนนะครับ รวมๆกันแล้วทั้งคานะลินมิอุกะรวมถึง ผาด ฮาเลมนะ ก็ล่อไปประมาณ 40 50 ตอน 50 ตอนได้ตอนหนึ่งเล่นประมาณชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้าถามผมก็ผมใช้เวลากับ Unicorn Overlord เยอะกว่า แต่ว่าชอบมากกว่าหรือเปล่า ยังเลือกยากนะครับ เอาไว้ก่อนแล้วกันนะ เก็บไว้ก่อนนะครับ 2 game นี้ขอไปคิดก่อนนะครับ งั้นเรามาดู game ใน Steam กันก่อนนะครับ ระหว่าง Gundam Breaker 4 นะครับ กับ V Rising นะครับ ผมต้องบอกว่าผมหงุดหงิดกับ V Rising ค่อนข้างพอสมควรนะครับ ผมรู้สึกว่าตัว game ช่วงท้ายไม่ค่อยแฟร์กับผู้เล่นเท่าไหร่นะ ผมเลยยังให้ Gundam Breaker 4 นะครับ เพราะฉะนั้นเราเรียกได้ว่าเป็น the best เกมที่ผมเล่นใน Steam ของปีนี้เลยก็ว่าได้นะครับผม ถัดมานะครับ Play 5 เลือกยาก ยากนิดนึง เพราะว่ามันมี 8 เกมเลยนะครับ เอางี้เรามาเริ่มกันง่ายๆก่อนนะครับ เริ่มจากเกมในตระกูลใกล้เคียงกันนะครับ ก็คือBlack Myth Wukong Stellar Blade แล้วก็ Final Fantasy 7 Rebirth เพราะว่ามันพยายามทำตัวเองเป็นโซนะ ถ้า 3 เกมนี้นะครับ ผมต้องยอมรับตามตรงนะว่า ผมชอบ Stellar Blade มากมากกว่า Black Myth Wukong นะครับ ชอบ Stellar Blade มากกว่านะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าเราพูดถึง game ที่เป็นแนวคล้ายๆกันนะครับ หมายถึงเกมแนวแบบเหมือนแบบฟาร์มนะครับ ก็จะมีGranblue Fantasy Relink กับSword Art Online Fracture Daydream อันนี้ต้องยอมรับตามตรงว่าผมจะชอบ Granblue Fantasy Relink มากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Sword Art Online ก็จะตกไปนะครับผม ตอนนี้นะครับเราตัด choice ค่อนข้างไวนะ ตัดค่อนข้างไวก็Play 5นะครับ ผมตัดไปเลย 3 เกมตอนนี้คือ Wukong Final 7 Rebirth Sword Art Online Fracture Daydream ไปแล้ว 3 เกมนะครับ ตอนนี้จะเหลือ Dragon Ball Sparking Zero นะครับ Sand Land ครับ Stellar Blade นะครับ Granblue Fantasy Relink นะครับ Like a Dragon Infinite Wealth นะครับ ถ้าถามผมตอนนี้นะครับ ผมคิดว่าผมยังชอบ Sand Land มากกว่า Stellar Blade อยู่นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าชอบ Granblue Fantasy Relink มากกว่า Sand Land นะครับ แต่ Like a Dragon Infinite Wealth กับ Granblue นี่ยังคิดหนักนะ รวมถึง Dragon Ball Sparking Zero นะครับผม ต้องยอมรับตามตรงครับว่าห่างหายกับ Dragon Ball ไปพอสมควรนะครับ น่าจะตัดนะครับ ผมคิดว่า ดราก้อนบอลสำหรับผมน่าจะอันดับ 3 ครับผม ทีนี้ถ้าเรามาพูดเรื่อง Granblue กับ Like a Dragon Infinite Wealth นะครับ ส่วนตัวนะครับ Like a Dragon นะผมชอบภาค Gaiden มากกว่า Infinite Wealth นะครับ ต้องยอมรับตามตรงว่า สำหรับปีนี้นะครับ Infinite Wealth ยังไม่ใช่ที่สุดของผมนะครับ ผมชอบ Granblue Fantasy Relink มากกว่านะครับผม เพราะฉะนั้นใน Play 5 เนี่ย The Best ของผมน่าจะเป็น Granblue นะครับ ทีนี้ ตอนนี้ The Best เราจะเหลือ Granblue นะครับ แล้วก็ The Best ของ Steam คือ Gundam Breaker 4 ส่วน Nintendo Switch นะครับ ยังเหลือ 2 เกมเลยนะครับ ที่ผมยังฟันธงไม่ได้นะ แต่ว่าผมฟันธงได้แน่ ๆ เรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือระหว่าง Gundam Breaker 4 นะครับ กับ Granblue Fantasy Relink เนี่ย ผมชอบ Granblue มากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยน่าจะจบแค่ที่ The Best ของเกมใน Steam และ ทีนี้ถ้าถามผมว่า Granblue Fantasy Relink เนี่ย เทียบกับ Unicorn Overlord กับ Bunny Garden แล้วเป็นยังไง ผมต้องยอมรับตามตรงว่าผมชอบ 2 เกมนี้มากกว่า Granblue นะครับ เพราะฉะนั้นถามว่า Granblue เป็นไร The Best Play 5 เป็นไปได้ครับ แต่สำหรับผมคงไม่ใช่ Game of the Year แล้วแหละ ก็จะเหลือ Unicorn Overlord กับ Bunny Garden เนี่ยแหละครับ ซึ่ง โอเค ผมคิดว่าผมตัดสินใจได้แล้วนะ Game of the Year ของผมนะครับ ก็คือ Bunny Garden นะครับผม ต้องบอกว่าอย่างนี้เลย Game of the Year 2024 โดยผมนะครับ ก็คือเกม Bunny Garden นะครับผม ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับ Game of the Year ของผมในปีนี้นะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับ คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับ ก็เอาเป็นว่าขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่part หน้าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ